ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะไม่ต้องการฟังช่วงต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรงนี้หรือว่ากดตรงใต้ description กดตรง time stamp ที่เริ่มการทำนายได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ special คลิปมากๆนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันชื่อว่าสัญญาณข่าวดีหรือสัญญาณดีมาแล้วนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือหลังสงกรานต์ days นั่นเองนะจ๊ะก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะ ในทุกๆด้านแล้วก็ขอทุกท่านมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกท่านมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณ คือกิ่งฟ้าปรับการพูดของตัวเองไม่ได้นะคะ อันนี้คือตัวตนของกิ่งฟ้าแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้าที่พูดมาแบบนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าอยากปรับก็คือกดตรงฟันเฟือง ให้กดคำว่า playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า มันก็จะสามารถปรับได้ คุณให้ช้าลงเร็วขึ้นได้หมดเลย แต่ถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องได้เลยนะคะ การทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายเรียกว่า general reading ทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็ขอทุกท่านดูแล้วเป็นกำลังใจที่ดีเนาะและอะไรที่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะบอกตามนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือว่าหลังสงกรานต์นะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ Blessing Reflection Protection พระแม่กาลี พระสรัสวดีนะคะ พระเกศค่ะ Three of Pentacles Page of Wands King of Pentacles The Hangman Eight of Pentacles The Sun โอ้ โหราศีสิงห์ไม่ธรรมดานะจ๊ะไพ่ขึ้นสวยมากเลยอะแต่ก่อนอื่นเป็นคำเตือนนิดนึงก่อนละกันนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตอย่าทำตามอารมณ์จนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีเรื่องที่วิตกกังวลหรือคิดไม่ตกหรือมีบางเรื่องที่รู้สึกว่ามีความจริงจังมีความซีเรียสอยู่แต่ถ้ามองในแง่ที่ดีก็หมายถึงว่าเราอาจจะตั้งใจเพียรพยายามทำอะไรให้บรรลุผลหรือสำเร็จผลมากๆมันเลยอาจจะตั้งใจมากจนแบบตึงจนเกินไปกิ่งฟ้าก็ได้แต่บอกนะสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณอยู่ดีอะค่ะคือต้องหย่อนลงมาบ้างคือ ปล่อยวางบางเรื่องบ้างที่ไม่สามารถควบคุมได้ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีความสุขและเครียดได้ง่ายนะคะจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีกว่าเนาะหรือว่าอะไรที่มันแบบสามารถที่จะปรับความคิดของตัวเราเองให้แบบไม่เครียดจนเกินไปในการดำเนินชีวิตอะจงปรับเถอะนะคะเพราะว่าไพ่บางทีบางครั้งเนี่ยคุณเหมือนมีความจริงจังหรือว่าเครียดมากหรือเครียดง่ายจนเกินไปนะคะในบางเรื่องนะถ้าเราเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ค่อยๆปรับตัวเราเองนะค่อยๆฝึกการปล่อยวางในบางเรื่องหรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิหรือว่าออกไปท่องเที่ยวบ้างหรือว่าคุยกับคนที่เราไว้ใจได้หรือว่าใช้น้องสรรพสัตว์ทั้งหลายในการฮีลใจของเราก็ได้หรือว่าอยู่กับธรรมชาติละจากสื่อออนไลน์ social detox บ้างก็จะช่วยได้เยอะนะคะคือกิ่งฟ้าเป็นห่วงแค่เรื่องสภาวะจิตใจหรือความคิดของคุณมากกว่านะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะแบบว่าคิดอะไรวนไปวนมาเรื่องเดิมหรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับมาที่เราต้องแก้ไขแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะแก้ไขได้นะคะกิ่งฟ้าขอกอดบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณนะเพราะว่าไพ่อ่ะมันเป็นแค่เรื่องความคิดเรื่องอารมณ์แล้วก็อารมณ์ร้อนในบางครั้งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้แต่ถ้าเราควบคุมสติได้ควบคุมอารมณ์ได้กิ่งฟ้าดีใจด้วยนะคะขอให้คุณควบคุมได้นะอ่ะเรามาฟังสิ่งดีๆดีกว่านะคะเพราะไพ่ขึ้นโอใบสรุป The Sun ขึ้นมาคือความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ความราบรื่นความราบเรียบช่วงนี้นะคะคุณจะมีฝีมือในการทำมาหากินในการทำงานมากๆหรือแม้กระทั่งเรื่องการเรียนมากๆค่อนข้างที่จะแบบ perfectionist เลยจะบอกแบบนี้ perfect มากๆ แต่ คือการที่แบบบางทีเราเป็น perfectionist หรือเป๊ะเกินไปอย่างที่กิ่งฟ้าพูดย้อนกลับมาความเดิมก็คือตึงเกินไปมันก็ไม่ใช่ดีมันต้องหย่อนลงมาบ้างนะคะแต่จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าทำงานทำมาหากินอะไรเงินทองจะค่อนข้างเข้ามา flow ขึ้นกว่าเดิมและถ้าใครยิ่งปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีหรือเพียรพยายามมีความซื่อสัตย์สุจริตต่างๆหากิ่งฟ้าบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีหรือมีคนคอย back up คอยสนับสนุนคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคนดีมากๆแต่พระเกศพลังงานพระเกศขึ้นมาเนี่ยส่วนมากแล้วคือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองแต่ถ้าใครปฏิบัติไม่ดีกระทำไม่ดีใส่ตัวเองหรือผู้อื่นเนี่ยกิ่งฟ้าก็บอกเลยว่า คุณทำยังไงได้แบบนั้นทำไม่ดีมันก็จะดิ่งลงทันทีดวงของคุณแต่ถ้าทำดีดวงขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่อง คำพูดคำเจรจาของคุณดีมากๆใครที่ทำอาชีพที่อาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องพวกนักแต่งเพลง ความครีเอทีฟการจินตนาการหรือว่านักร้องนักแสดงอะไรที่มันอาจจะต้องแบบหรืออินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะต้องใช้คำพูดคำเจรจาการสื่อสารต่างๆนะคะหรือพวกอสังหาต่างๆหรือว่าเป็นพวก ทำงานพวกข้าราชการหรือว่าในศาลต่างๆนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกการซ่อมแซมหรือว่าหมอแพทย์พยาบาลอะไรที่เป็นอาชีพที่สุจริตจริงๆกิ่งฟ้าพูดเลยว่ามันดีทุกทางแหละแต่แค่ว่าที่กิ่งฟ้าพูดเขาเรียกว่าเจาะจง specific เข้าไปอ่ะจะยิ่งดวงขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไพ่อ่ะจะขึ้นว่ามันบางทีอาจจะมีการไปอะไรเดิมๆเก่าๆเนี่ยอาจจะเป็นคำว่าคุณต้องกลับไปทำงานลักษณะงานเดิมสายงานเดิมหรืออาจจะมีคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบเป็นได้หมดมันอาจจะมีอะไรเดิมๆเก่าๆที่มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นกลับมาอีกรอบนึงหรือของที่มันสูญหายอาจจะกลับมาเจอได้เป็นได้หมดเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าเราทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต้องรอบคอบเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรมากมายหรอกค่ะถ้าเรารอบคอบนะคะเพราะไพ่ขึ้นว่าให้ระวังในการแบบเซ็นอะไรเอกสารลายลักษณ์ทุกตัวอักษรอะไรเงี้ยต้องระวังนิดหนึ่งเท่านั้นเองบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือขยับขยายกิจการหรือทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเพราะพลังงานมันขึ้น up well กำลังเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่บางทียิ่งสูงอาจจะยิ่งหนาวหมายถึงว่าอะไรเราเองอาจจะต้องแบบรอบคอบ ดูให้ดีแต่ถ้าเราขึ้นมาด้วยความสามารถไม่ต้องกลัวแต่บางทีเนี่ยมันเหมือนแบบบางคนอาจจะพยายามสกัดดาวรุ่งมากลั่นแกล้งเราแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสิ่งนี้เลยนะคะอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดจริงๆพระเกศขึ้นมา protection ขึ้นมาคนดีผีคุ้มนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งดีๆคุ้มครองคุณแน่นอนแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือเราหรอกแล้วช่วงนี้อ่ะย้อนมาพูดคำเดิมเลยระวังเรื่องความเครียดคือความปวดหัวปวดศีรษะระวังนิดนึงเรื่องสุขภาพตรงจุดนี้นะคะบางทีความเครียดหรือปวดหัวปวดศีรษะมันลามไปจุดอื่นในร่างกายได้นะคะแต่ช่วงนี้คุณจะบริหารจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดแล้วคุณอาจจะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางในการทำเงินหรือว่าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆหรือการสร้างโอกาสใหม่ๆในเรื่องการดำเนินชีวิตของคุณที่ดีมากๆแล้วช่วงนี้คุณอาจจะดูดีดูสวยดูหล่อนะคะหรือว่าดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นหรือกลับมาดูแลสุขภาพหรือช่วงนี้อาจจะมีการไปเสริมสวยเสริมหล่อทำหัตถการศัลยกรรมก็ทำได้หมดเลยนะคะแต่แค่ว่าต้องดูแหล่งแพทย์ที่ไว้ใจได้เท่านั้นเองนะคะ พระแม่กาลีขึ้นมาพาดไฟขึ้นมาด้วยระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดนะคะแต่ข้อดีคืออะไรคุณจะขจัดทุกปัญหาได้สิ้นซากหมดเลยแล้วก็รวมถึงคุณจะมีสภาวะความเป็นผู้นำมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมดีมากๆนะคะแล้วจะมีคนรักคนเมตตาเอ็นดูการทำบุญที่กิ่งฟ้าขอแนะนำสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ขึ้นว่าไถ่ชีวิตโคกระบือถ้าคุณไม่สามารถไถ่ชีวิตโคกระบือได้อาจจะเป็นการร่วมไปไม่ต้องเป็นเจ้าภาพก็ได้เป็นร่วมหรือว่าทานมังสวิรัติทุกวันพระวันพระมี4วันต่อเดือนไปโหลดแอปพลิเคชันวันพระมาจะได้ขึ้นเตือนมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้หมดเลยนะคะหรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องมูลนิธิช้างสรรพสัตว์ทั้งหลายเน้นนะช่วงนี้เน้นสรรพสัตว์จะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ แล้วก็จงยับยั้งในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดหรือกิเลสให้มากในช่วงนี้นะคะ เงินเข้ามาดีแต่ใช้ไปกับสิ่งที่จำเป็น อย่าใช้อะไรที่มันกิเลสยั่วยุจนมากเกินไป ลองหันกลับมาคิดนิดนึงว่าสิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ กิ่งฟ้าได้แค่เตือนนะ เพราะว่ากิ่งฟ้าก็มีกิเลสในการอยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่ถ้าเราควบคุมสติได้ กิ่งฟ้าพูดเลยว่าคุณจะบริหารเงินเป็น และคุณจะเอาเงินไปต่อยอดไปในทางที่ดีได้แน่นอน ความพยายามของคุณจะเป็นผลที่ดี กิ่งฟ้าจะให้ใบนี้เป็นใบสุดท้ายสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ความพยายามของคุณจะสำเร็จผลสำลิดผลเห็นไหมปลาคาร์ฟกลายเป็นมังกรเลยความยิ่งใหญ่จะเป็นของคุณ มีการทำอะไรที่คิดการใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตามพลังงานไพ่ The Sun ขึ้นมาและ Eight of Pentacles ขึ้นมา ดีเลิศเวอร์แม่นะคะ ดีมากๆ อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนขอให้คุณระมัดระวัง อะไรที่ดีอยู่แล้วอย่าไปหลงระเริงกับมัน แต่เก็บเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอให้พลังงานดีตามพลังงานไพ่จงใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage TikTok และ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ